เพื่อนๆสาวๆด้านหลังทุกคนนะคะขออนุญาตเอาเป็นสิบหกปีขึ้นไปแล้วกันเนาะหรือสิบแปดปีขึ้นไปแล้วกันเนาะ
โอ้โห ครับ
เนาะจำกัดอายุนิดนึงนะคะกลัวว่าจะกันหมดนะคะ
นิดนึงนะฮะ
สิบห้าปีไปเลย รีบบางทีก็รีบนะเอามาแล้วนะคะใครไม่มานี่พลาดโอกาสนะคะคุณอาจจะเป็นรายต่อไปนะคะความหมายนะคะของการโยนดอกไม้ใช่ไหมคะรู้ไหมคะ
ครับ ไม่ทราบเลยครับพี่แต้ว
อ้าวทำไมโฟโต้ไม่ทราบล่ะคะ
นี่แหละเดี๋ยวจะทราบวันนี้แหละ
อ๋อจะทราบแล้วนะคะสำหรับสาวโสดนะที่ได้รับดอกไม้ช่อดอกไม้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าอาจจะเป็นคนต่อไปนะคะที่จะมีโอกาสได้แต่งงานหรือว่ามีคู่นะคะก็ไม่ไม่จำเป็นเสมอไปแต่ก็ให้สาวๆได้คลึกครื้นนะคะคลึกครื้นแล้วก็อาจจะมีความหวังเล็กๆนะคะหรือว่าใครที่มีแฟนอยู่แล้วก็อาจจะต้องแบบเตรียมตัวเนาะอ้าวแฟนฉันรับได้ฉันอาจจะต้องเป็นคนต่อไปอะไรอย่างนี้นะคะเตรียมตัวเตรียมใจนะคะพร้อมไหมคะ
ครับ อ่า คลึกครื้นนะครับ อ่า เจ้าสาวต้องหันหลังไหมฮะ
แนทปิดไฟเขียวหน่อยค่ะตอนนี้ไม่เขียวแล้วนะคะตอนนี้เราจะปิดไฟแดงนะคะจับดอกไม้ด้วยกันสองคนมองกล้องนะคะแต่ว่าเขาจะไม่ได้โดนสองคนใช่ไหมคะ
เราไม่ต้องหันหลังใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องหันหลังเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะถ่ายรูปก่อนใช่ไหมคะ
ดูพร้อมกันนะฮะ
เอ่อเล็งไว้ดีๆนะคะว่าใครจะสามารถเอาสาวๆคะกรุณาอย่าจิกกันนะคะอย่าจิกหัวกันอย่าผลักกันนะคะเราจะต้องรับดอกไม้ด้วยความสำรวมนะคะเออเอามาแล้วใครยังไม่ได้มาอีกคะใครยังไม่ได้มาอีกคะข้างหลังคะตั้งแต่สิบหกขึ้นไปนะคะแต่ไม่จำกัดอายุว่าจะจบลงที่เท่าไหร่นะคะใครหกสิบ
นับเลย ครับ
เจ็ดสิบ แปดสิบยังโสดอยู่ก็มาได้นะคะไม่ว่ากันนะคะมาเลยค่ะเราเปิดโอกาสให้สาวๆโสดทุกคนนะคะโอเคเรียบร้อยใช่ไหมคะเพื่อนๆบอกมือหน่อยส่งมาให้ฉันส่งมาให้ฉันนี่ทำทำสัญญาณนะคะว่าใครอยากได้ทำสัญญาณไว้นะคะก็จะเป็นฝ่ายเจ้าสาวนะคะที่โยนดอกไม้แต่ว่าเราจะหันหลังดีไหมคะเราต้องหันหลังนะคะน้องโบก็ต้องเล็งไว้เลยนะคะมีใครในใจว่าเขาจะคือทายาทคนต่อไปของน้องโบนะคะเล็งไว้ดีๆนะคะโอเคสาวๆพร้อมไหมคะพร้อมพร้อมไม่ได้ยินเลยอะเอาใหม่ได้ไหมคะพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะอ่ะหนึ่งนับหนึ่งถึงเท่าไหร่ดีอะคะ
อ่า เอาดังกว่านี้นะฮะ สามนะฮะ
หนึ่งถึงสามนะคะโอเคหนึ่ง
ครับ สอง
สองสอ
สอง
งสามไปเลยค่ะเอ้ยลอง
เออ สองสองฮะ
อ่ะซ้อมนะคะลองลอง
ลูกเล่นเยอะจริงๆเลย
เอาใหม่ดีไหมอีกรอบไหมให้น้องโบนับเองดีไหมหรือว่าโตโต้นับให้หน่อยค่ะโอเคพร้อมหนึ่ง
สอง
สองสา
สาม
มอ้าวอุ๊ยตายแล้ว ใครได้คะอย่าเพิ่งกลับไปค่ะอย่าเพิ่งกลับไปค่ะ
ได้ครับ เดี๋ยวนะฮะ
อย่าเพิ่งกลับไปนะคะ แล้วก็ขอสัมภาษณ์สักนิดหน่อยนะคะ
ได้เลยครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ ขึ้นบนเวทีได้ไหมคะ
ขึ้นบนเวทีเลยไหม
ขึ้นบนเวทีขึ้นฝั่งนู้นค่ะ
โอเค
แต่ว่าถ้าถนัดขึ้นหน้าเวทีก็ได้อยู่นะคะ อ่าเรามาสัมภาษณ์กันหน่อยดีกว่า
ครับ
ต้องให้เกียรติชุดนิดนึง เมื่อวานก็ก้าวขึ้นเลย โอเคนะคะ ก็ ขอขอ ยังไม่ยังไม่กินเพื่อนนะคะ ก็สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อมีนค่ะ
มีนนะคะ เป็นเพื่อนของฝ่ายไหนคะ
ของ บี เอ็ม ค่ะ
ของ บี เอ็ม ใช่ไหมคะน้องมีนคะ ตอนนี้มีใครในใจอยู่หรือยังคะ อุ๊ยทำไมข้างหลังเขาร้องเสียงส่งเสียงอะคะ อุ๊ยเขาเชียร์ใครอยู่หรือเปล่า
มีแล้วค่ะ
อุ๊ย มาไหม
ไม่มาค่ะ
โอ้ยเพื่อนอัดไว้ด้วยนะคะ อัดไว้ด้วยนะคะ ก็ฝากไปบอกเขานะคะว่าคุณอาจจะต้องเตรียมตัวไว้นะคะว่าคนนี้เขาได้รับช่อดอกไม้นะคะแล้วคุณอาจจะเป็นคนถัดไปนะคะ ที่อาจจะต้องทำอะไรแล้วนะคะ อย่าให้รอนานก็